โอ้สวัสดีคนไทยทุกคนที่กำลังดูผมอยู่ตอนนี้
พวกเราทีม
ทีมอะไร
ภูมิอะไรนะภูมิพากินอะไรวะภูมิ
ภูมิพา
ภูมิตะลอนเกียนตะลอนกิน
ไอ้เหี้ยนึกรายการไม่ออกแล้ว
เออมันชื่ออะไรวะ
เอาเป็นว่ารายการนี้คือ ภูมิซ่าพาเที่ยวกัน
อ่าโอเคได้
โอเคนะครับ
ภูมิซ่าพาเที่ยวนะครับ
วันนี้เราอยู่ในสนครับเราไม่ได้มา ฟ้องร้องหรือกล่าวหา
แต่เรามาแค่กินข้าวนะครับ
ใครนะครับเราแค่กินข้าวแล้วเราผ่านทางมาเฉยๆนะ
ใช่ครับเราแค่คนที่ผ่านทางครับ
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่โรงเรียนนะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าคิดถึงบ้านมากตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ ในเมื่อเรามีงานค้างนะครับเราก็ต้องแก้ให้มันจบนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นดินพอกหางแมวอีก
หางหมูครับหางหมู
โอเค ไปเล่นมุกซะแล้ว แล้วไม่สะกิดด้วยนะไม่สะกิดต่อมฮาเลย
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ไม่สะกิดนะ โอเค
แต่ดีกว่าไม่ได้เล่น
ครับ
เปิดไหมวะ
เอาเป็นว่าเรา
ปิดวะ
เดินเดินทางหน้าดีไหม
ได้ได้
โอเคครับเรา
เดี๋ยวจะรีบไปทำครูกวงนะครับเราได้ลงมากินผัดไทยต่อ
ครับครับ
เพื่อที่จะ
ไปไปบนห้องไหม
โชว์ความอร่อยอร่อย
ไปบนห้องดีกว่ามันได้ฟังเพลง
ว่า
กูจะเปิดเพลงด้วย
ว่าไปตึกวิทย์ชั้นชั้นบนห้องวิทย์ไปอีกทีหนึ่งอะ
ไม่ไม่กูเปิดเพลงในจอย ไปชั้นบนห้องเราเหรอนี่
เปิดในทีวีไง
เออ
ไม่ทีวีห้องวิทย์อะ
มึงเปิดเป็นเหรอ
มันเป็น
อ๋อโอเคแล้ว
ถ้ามันมีรีโมทอะ
<laughs>
แต่รีโมทไม่ไม่อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วไง
โอเคงั้นเราก็ไปตึกวิทย์ตามที่น้องอภิวัตเขาพูดกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับตอนนี้เราก็เดินไปเนาะ โอ้ยเยี่ยมหมอกลงเนี่ย
เดินเดินไปพร้อมกับทำคนอื่นนะครับ
ไม่รู้ YouTube จะแบนไหมครับตอนนี้ แต่ถึงให้เขาแบนก็ไม่เป็นไรครับเราก็ เป็นคนจริงใจอยู่แล้วนะครับ คนจริงใจไม่จริงจัง ครับ เราเดินกันไปยาวๆนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ แปลนกล้องไปนะครับ ตอนนี้ ถึงที่ ด้านหน้าโรงเรียนแล้ว อยู่ด้านหน้าโรงเรียนแล้วนะฮะ
พูดพูดเลยว่ายังไงล่ะ
แล้วเจอเพื่อนๆด้วยเนี่ย ดูสิเขาเดินมาสองคนเลยเนี่ย
ได้
เออครับเดี๋ยวเราไปทักทายเขากันอุบผมไม่ได้เรียกนะ วินเนอร์ วินเนอร์ครับ อยากเข้ากล้องไหม เดี๋ยวผมเอาลง YouTube เนี่ย โอเคนี่นะครับเพื่อนผมเองนี่น้องวินเนอร์นะ
อ๋อ
โอเค เขามาแก้งานนะครับโอเค
มาแก้งานมาแก้งาน
โอเคครับผมไปก่อนแล้วนะครับครับเราก็ทักทายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเข้าโรงเรียนแล้ว ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า ช่วงหวันชายชายนี่ ภาษาใต้นะหวันชายชาย มันร้อนมากเลยนะ คุณภูมิว่าไหม
มา
โอเคกูพูดถูกนะหวันชายชาย โอเคครับตอนนี้เราก็ เข้าในโรงเรียนแล้วนะฮะโอเค โอเค โอ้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  คันคันคัน อืม โอเคเขาก็เดินไป ไอ้ภูมิมันแพนกล้องได้ไหมอ่ะมัน
หืม
เหมือนเราแบบ
แผนกล้องคือมึงต้องทำอย่างนี้
<laughs>
ใช่เพราะว่ากล้องมันมีแค่อันนี้
โอเคครับโอเคครับเพื่อนสอนวิชาไปหนึ่งบทเรียนนะครับ ครับ เราก็ เดินกันไปยาวๆเนาะ ก็เจอหมู่เด็กๆนะครับ มาแก้งานหรือแบบ มาหาใครก็ไม่รู้นี่แหละ ครับ เราเราเดินทางลัดไหม
หืม
สวนพฤกษศาสตร์เราเป็นคนรักธรรมชาติ
ไปไปทางนี้
อ๋อ <laughs> เอาละครับ ภูมิจะชุดบาสไหม
ไม่เป็นไรครับ
อีกแล้วเนาะ
<coughs> หัวเข่าไม่ค่อยดี
โอเคครับ save รอไว้ก่อนเนาะ
ครับ
โอเคครับโอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ต้องขอบอกว่าเราพูดกันมามากนะครับน้ำลายทั้งนั้นนะครับ
อืม
คลิปผ่านไปแม่งสี่นาทีเอง
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยครับนอกจากได้แหลงนี่แหละ ใช่ไหมคุณอภิวัฒน์
ครับ
ครับโอ้โหมีเพื่อนๆมากัน เยอะมากมายนะครับ แต่เราไม่สนใจเขานะครับเพราะเพื่อนปวดขี้นะ
ตอนกูปวดขี้ว่ะ <laughs>
<laughs> โอเคปล่อยมึงไปขี้ให้แล้ว โอเค เฮ้ยหรือว่าไปห้องน้ำตรงนู้นดีกว่าเนี่ย
หืม
ไปตรงนู้น
ตรงไหน
ถ้ามึงจะไปอ่ะ คือห้องน้ำบนตึกวิทย์อ่ะมันพังหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไปตรงไหน
มัน <laughs> คือสายมัน ใช้ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
เออ ไม่
เออนั่นสิ
แต่เนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงศูนย์เมตาเวิร์สแล้วนะครับศูนย์เมตาเวิร์สของโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริตนะครับก็ต้องขึ้นชื่อว่า
มันให้เปิดเปิดให้เข้าหรือเปล่า ห้องแป๊บก่อน ใช่ มึงแพนแม็กก่อนดูหน่อย
โนหนึ่งใน ในในจังหวัดนะครับนี่ทางเข้านะฮะ
หนึ่งร้อยเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
หรือว่าหนึ่งเลย
หนึ่งหนึ่งอะไร
หมายถึงโนหนึ่ง
โนหนึ่งนับจาก
หนึ่ง
นับจากหน้าสุดแล้วกันนะครับ
ใช่
บนตารางเลย top chart นะฮะ
กูไปคุยอยู่ไหนเนี่ย
ในนครศรีพอมีที่นี่ที่เดียว
ใช่ก็อย่าดัง
นะครับ ไม่มีใครมาแทนได้ครับ ก็ โดนไปแล้วนะฮะ เสียงดังไปโอเคครับขอเบา volume ก่อน
อืม จะอยู่ห้องไหนอ่ะโอมเข้ามา
เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนผมก็ ข้าศึกบุกหนักนะฮะ เราต้องขอไปปล่อย
นี่ไปอยู่
ปืนใหญ่ก่อน
วิทย์วิทย์ครูครึ่งก็ได้วิทย์วิทย์ไกลสุดอะ
โอเค โอเคครับตอนนี้ก็เหลือผมแค่คนเดียวนะฮะ โหจัดว่า น้องๆเนี่ยมา ทดลองกัน สารพัดสารเพนะครับสงสัยน่าจะทำโครงงานนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สำหรับ เด็ก รุ่นเรานะครับแต่ ให้ถามผมได้เหรอก็ไม่ทำอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า ไม่มีคน support เท่าไหร่หรือว่าเราไม่ขวนขวายเองเพราะฉะนั้นน้องๆจำไว้นะฮะว่า ถ้าเรามีความฝันเราต้องทำกับมันให้เต็มที่นะครับโอเคครับก็ นั่งรอยาวๆนะฮะ ก็ขอหยุดคลิปไว้ก่อนเท่านี้นะครับเพราะ เริ่มมึนแล้วฮะแม่งถ่าย นานมากนะครับโอเคก็แพลนไป ที่ โรงเรียนเพชรริกของพวกเรานี่ทาดา โอเคบ๊ายบาย